ัวแทนต้องคนนี้คู่ในหุ่นโป๊ะคู่ตุลาเนยไม่เหยียบ้านกันเลยไม่เหียบ้านเลยนะครับโอเแล้วใครพูดก็พิจารณาได้ครับโอเคครับพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับพูดถึง Killer นะครับผลงานของผู้ก่วกับลีทองคําซึ่งไปเติบโตที่อเมริกาแต่ก็นึกถึงประเทศไทยแล้วก็อยากจะทําหนังไทยให้มีคุณภาพเทียบเท่านะครับกับหนังต่างประเทศซึ่งขั้นตอนนี้เกิดขึ้นจากผลงานของมีหลายเรื่องแล้ว Killer ไม่ใช่หนังไทยธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันบ่อยๆแอคชั่น นะครับผสมกับความสามารถของนักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นกลางแล้วจะมีรุ่นเล็กนะครับก็จะฉายในโรงภาพยนตร์22พิรณาเัือย่างอย่างดูทีเซอร์ไปมันว่าสักครู่นี้แบบมันดูแบบแบบแบบอินเตอร์มากแล้วครับ,รบนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราคิดว่าณนะตอนนี้นะครับธุรกิจภาพยนตร์ของเรานะครับไม่ได้เพียงแต่ว่าเราฉายและชมใน,ในประเทศเท่านั้นทัวโลกเขาต้องการจะเห็นคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ของภาพยนตร์ไทยซึ่งตัวพี่กูเองนะครับซึ่งทํางานทั้ง2ฝั่งนะครับทั้งภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศทุกครั้งที่เราไปเล่นหนังต่างประเทศแล้วอยากจะเห็นคนต่างชาติเขาได้ดูผลง,งานคนไทยเหมือนกันซึ่งคิดว่าสิ่งนี้แหละครับที่จะทําให้ธุรกิจของการผลิตภาพยนตร์ในเมืองไทยและน่างชาไทยเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับแลว้วก็มีความแตกต่างซึ่งพี่ก็เชื่อว่า ผู้ชมที่อยู่ในต่างประเทศซึ่งครั้งนี้เรามีการร่วมทุนและก็มีการลงทุนจากประเทศมาเลเซียซึ่งมมหมายความว่าอย่างไรนะหมายความว่าเงินนี้มันเข้ามาในประเทศเรานะครับผานถึงไม่ใช่แค่นักสแสดงแต่ทีมงานนะครับพี่คิดทั้งเลยทานข้าวในกองเนี่ยเราคิดอย่างเดียวเลยชาวนาที่จะได้เงินนะครับเพราะง้ก็อยากจะให้พวกเราสนับสนุนภาพยนตร์ไทยกันครับรอชมกันนะครับตอนนี้มีการขายหรือติดต่อผู้คุยต่างประเทศหรือยังครับพี่ก็คงจะเป็นเรื่องของทางฝ่ายผู้ผลิ์นะครับและคุณลีเองซึ่ง ถ้าเมื่อกี้ท่านไดฟังแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับเนื่องจากว่าภาพยนตร์นี้เป็นเงินทุนจากมาเลเซียซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเขาชื่นชมผลงานภาพยนตร์ไทยอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าตอนนี้ทั้งในฟิลิปปินส์เวียดนามเพื่อนบ้านเราเนี่ยติดหนังไทยเราจะไม่ค่อยดูหนังเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านชอบดูหนังเราสำหรับตัวพี่ปูเองนะครับคิดว่าไม่แพ้หนังนอกนะครับแล้วก็ด้วยด้วยศักยภาพของ เราเห็นนะฮะคุณภาพของการผลิตน,นะครับแล้วก็เพลงเมื่อกี้เนี่ยเชื่อว่าเดียวทุกคนก็ไปร้องตามแล้วนะฮะ<ม>แล้วก็มีมีความน่าสนใจซึ่งหลายอย่างแม้ทั่งกริมิกของการทําการ์ตูนออกมาซึ่งมันเป็นขายเขาเรียกว่า direct sell โดยตรงว่าหนังเรื่องนี้ถ้าเป็นหนังว่าเป็นแค่แอคชั่น่ไม่ใช่มันเป็นคอมิกแอคชั่นนะครับซึ่งเราจะได้เห็นผลงาจนจากเรื่องมันจะแบบว่าน่าแปลกใหม่ย,ยังไงมันจะแปลกแต่ไม่ได้แปลกจนผู้ชมเนี่ยตามไม่ทัน หนังบางเรื me, ่องพยายามขายของใหม่จนบางทีผู Arizona, ้ชมไม่เก็ตนะฮะตองคนน่าจะบอกว่ามันเหมือนเรื่องนี้นะเหมือนเรื่องนั้นนะแต่มาขย่ารวมกันแล้วก็เป็นแอคชั่นนะครับสไตล์หนังไทยเราซึ่งต่างชาติแล้วก็ผู้ชมทุกท่านสามารถจะเอ่นจอยได้พี่เด่นเด่นในฐานะนักแสดงอ่ะเด่นกับน้องลอยรในโปรเจกต์ที่แบบว่านี้น่าตื่นตาตื่นใจนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับก็ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นแอคชั่นอยู่แล้วมันเป็นการได้ปลดปล่อยพลังแล้วก็ได้มาดู ผลงานของโปรดักชันได้เห็นว่าโปรดักชันเนี่ยสร้างมาตรฐาน,นสร้างให้แบบมีแสงสีเสียงที่ดีเรื่องต่อไปก็คงจะอยากทำอะไรที่เป็นโปรดักชันใหญ่ก็หวังว่าภาพยนตร์ไทยของเราจะน่าตนะิดตามและพวกเราก็จะค่อยๆพัฒนาความสามารถของพวกเราไปเรื่อยๆดูดีส์กินลุกเราฉีดมากเลยผมเข้าตุอกตาอ๋อใช่ครับมันเป็นมันเป็น Harriet, คาแรคเตอร์ข้างนอกเป็นเอาเอาเตอร์คาแรคเตอร์ที่ให้ดูแบบมั่งมั่เป็นคนแบบก็จริงจังนะไม่ใช่คนตลกแต่ว่าชีวิตชีวิตเขาอ่ะมันตลกคือชีวิตเขามันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยตอนทั้งคุ้มเทกับให้กับเอ่อใช่ครับผมก็คุ้มเทกับทุกเรื่องเลย โม่ละโม่โม like, like like, ่ต so so uh, I mean, uh, ็ม like ทีโม่แบบว่าสนุกสนานสนุกสนานมากครับเพราะว่าเป็นการบู่ด oh, so well ้ดาบสูงใหซึ่งผมไม่มีความรู้เรื่องดาบสูงใหเลยก็คนนี้จะมีความรู้เรื่องดาบสูงไหญ่เขาก็จะมีการเทรนบอกเนี่ยจับอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะยืนอย่างนี้นะทิ้งน้ำหนักตัวอย่างนี้นะเอาไปทิน้ำหนัเราเนี่ยในความเป็นนักยใช่ก็จะจับดาบอะไรอย่างเขาก็จะมี วิธีการวิธีการเซฟด้วยดาบซุนไลเนี่ยก็จะต่างกับดาบที่เล่นในละครใช่ก็ตื่นเต้นค่ะวันนี้น่าจะเป็นออกซื่อรบดนันหน้าครั้งแรกในรอบแบบนานมากหลายเดือนก็เลยตื่นเต้นนิดนึงค่ะแล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ตั้งใจมากทุกคนตั้งใจมากแล้วก็เป็นหนังแอคชั่นเรื่องแรกของพอยแล้วก็น่าจะนักแสดงหลายคนด้วยค่ะก็ต้องบอกว่า พี่ใจเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราได้เหมือนเล่นฉากแอคชั่นกับนักแสดงมืออาชีพที่แบบว่าเล่นแอคชั่นอยู่แล้วอย่างพี่เต๋าหรือพี่เด่นเลยอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เล่นด้วยกันอ่ะพี่เด่นคุณก็แบบว่าใจายเย็นมากคือต้องบอกว่าพลไม่ได้เก่งในการแอคชั่นพี่เด่นเขาก็จะแบบใจเย็นเอาใหม่เอาใหม,หม่แต่พี่เด่นเขาก็ต้องแบบแอคชั่นกลับมาตลอดลยอะไรเงี้ยซึ่งมันหลายครั้งมากๆแต่พี่เด่นเขาก็แบบเอาใหม่เอาใหม,ม่ดีกว่าเราจะได้ ภาพที่สวยที่สุดเลยนะคะค่ะก็รู้สึกว่าประทับใจที่ได้เล่นกับกแสดงที่แบบแอคชั่นเหนืออาชีพแล้วก็เห็นมาตรฐานที่มันสูงมากๆคืเรารู้สึกว่า<ม>ถ้ามันสูงขนาดนี้ฉันต้องไปให้ถึงอยไรนประมาณนั้นอะก็รู้สึกว่าแบบเออโชคดีที่ได้เล่นกับพี่เด็กแล้วก็พี่ต่อแล้วก็ทุกคนมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเล่นไหมแบบแบบตัวป่ายิงจะต้องแบบนิดนึงใช่ก็เหมือนน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เราเคยเล่นมาจากเรื่องกันกอเลยก็จะเป็นเหมือนฆ่าแล้วก็เป็นเหมือน นักข่าที่ต้องเก็บอารมณ์มีความหน้านิ่งแต่ว่าต้องให้คนรู้รู้สึกอะไรบางอย่างได้ว่านักแสดงว่าตัวละครตัวนี้มีความรู้สึกอะไรอยู่ในลึกๆอะไรเงี้ยก็จะมีวิติในการแสดงที่เหมือนจะง่ายจริงๆแล่วกายากช่เล่นที่ตัวไหนเออครับยี่สิบสองพฤษภาคะครับก็ขานี่ยเป็นตัวแทนของน้องนักแสดงทุกท่านนะครับแล้วก็ทองคำฟิล์มนะครับในการนำเสนอภาพยนตร์ไทยซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ ที่ได้ยินกันแล้วว่าทุกคนตั้งใจมากนะครับสิ่งสําคัญเกี่ยวกับภาพยนเรื่องนี้ก็คือการนําเสนอสิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่นะครับในเรื่องของการทำแอคชั่นแล้วก็คอมมีเข้าด้วยกันแล้วก็มีมคาวมามต้องการของบทภาพยนตร์เพราะนั้นก็ในันที่2นนองิารณาอยู่นี้นะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับชมภาพยนตร์ไทยซึ่งถือว่ามีมาตรฐานไม่แพ้ภาพยนตร์ต่างประเทศแล้วก็เราจะได้พิสูจน์ในบทที่ยองขอบคุณเจค่2ขอบคุณมากาค่ะ สรวมส่รวมก่อนนะคระบองตงกลาอะไรจ้าตะกร้าครับเดี๋ยะพี่เดี๋ยวพี่ต่ะคุ้ปูข่อบขุณทุกคนนะทุบคนยค่ะ พอ่ดี่ยคนเดียวเดี๋ยวพี่คุณค่ะ